อ้าวมาดูก็ไถที่กันนะคะ นี่จ้ะนะคะ ฝูงนกขยางเต็มเลยค่ะ อยู่กันเป็นกลุ่มเลยจ้า นี่ค่ะนะคะ ไถที่เรียบร้อยแล้วนะจ้าใกล้เสร็จแล้วจ้านะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่จ้ะ นกขยางตาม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  ได้ไหมได้ไหม จะได้ไหมเนาะนะคะ นี่ค่ะเขาเริ่มไถที่แล้วนะจ้า นะคะแล้วเราก็จะได้ลงผักเต็มที่เลยจ้า นะคะ นกขยางเต็มเลยค่ะ นะจ้านี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะนะคะ อยู่เป็นกลุ่มเลยหนังใส่อาหารเยอะเนาะ นั่น เพียบเลยค่ะ กลุ่มยังใหญ่เลยสี น่ะบินอย่าตีกันอย่าตีกัน <laughs> นะคะ อยู่กันเยอะมากแสดงว่าอาหารเยอะนะจ๊ะหนูนะดูกลุ่มนั้นนะจ๊ะ นะคะ นี่ค่ะ นะ นี่ นะ ที่รอตามรถก็รอไปจ้านะคะนะคะ นะคะ นี่บิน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 นะจ๊ะนี่ค่ะ นะคะ นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะจ๊ะ แป๊บเดียวจ้าบินบินบินว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวตัวนี้มาโอ้ย <laughs> โอ้ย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 เอาเอาเอา เอาเอา ขยันบินนะตัวนี้ นะจ๊ะ บินจ้าบิน สวยเนาะเวลาเขาบินเนี่ยนกขยางอ่ะสวยจ้ะเนี่ยโอ้โหโอ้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 อ่ะ ได้ชมนกบินด้วยนี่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 สวย สวยนะจ๊ะแหมบินไปนะจ๊ะแหมเยอะด้วยนะคะ เยอะจังนะจ๊ะนี่ค่ะ นะคะ นกขยางนี่ ถ้าไม่มีรถไถมาไม่เห็นเลยนะคะไม่เคยเห็นนกขยางเลยนะแต่ถ้าที่ไหนไถ ที่นะหูนกขยางมาเต็มเลยไม่รู้เขาไปอยู่ที่ไหนเหมือนกันเนาะ นกขยางนะจ๊ะ นะคะนี่ค่ะ นะบินบินบินนะจ๊ะ บินตามบินตามบินตามจ้าตามมันเลย สวยจริงๆเลยเวลาเขาบินนะคะนกขยางนะ นะจ๊ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อาจารย์นี่ค่ะ นะคะ เราไม่ต้องไปถากหญ้าอยู่นะจ้าอย่างนี้ก็ปลูกได้เลยนะจ้า ปลูกผักได้เลยจ้าต่อไปนี้ก็ลุยค่ะนะคะ เราก็ต้องดูฝนด้วยเนาะ ไม่รู้ว่าถ้าฝนตกเรื่อยๆก็ไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าฝนแรงก็ลำบากหน่อยนะจ๊ะ นะคะนี่ค่ะนะคะ นี่กลุ่มนี้ไม่ไปไหนเลยแสดงว่าอาหารเยอะนะคะ นี่นะ บินสวยจังบินบินบินปัดปัดบินบินไอ้ยะ เล่นเล่นเธอไม่ได้หาอาหารนี่เนี่ยเธอเล่นนะเนี่ยนั่นนั่นนั่นบินบินเนี่ย นั่นนั่นนั่น ป๊าดบินสวย สวยจ้านะมีการแย่งกันอีกสงสัยจีบสาวแน่นั่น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  นะคะ เสร็จแล้วนะจ้านู่นค่ะนะคะ นะคะ ยังจะบินตามรถอีกนะโอ้โหสวยค่ะ นะคะชอบตอนช่วงบินนะคะนกขยางนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะไถที่แล้วนะจ๊ะเตรียมปลูกผักต่อโลดนะจ๊ะ ลุยตอนนี้ก็ลุยอย่างเดียวค่ะลุยปลูกจ้า ป๊าดบินตามดูดูดู สุดยอดจริงๆขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะ มาชมนกขยางกันแล้วกันเนาะบินสวยๆจ้า ป้าเอาบิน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 เอายังบินอยู่ เราส่องนกขยางนะ <laughs> นะชอบตอนเขาบินน่ะนกขยางดูดิเขาบินตามรถไถนะจ๊ะ โอเคเนาะขอบคุณที่รับชมจ้า เอาบินบินบิน อ่ะบินบิน ที่ไม่ไปนี่คืออะไรเนี่ยนั่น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  นะนั่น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 มีการโกงกันด้วย <laughs> นะ แย่งคู่กันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เนาะ สุดยอดจริงๆค่ะ นะ วางกล้องไม่ได้ก็เห็นนกขยางนี่แหละเอาบินอีกตัวหนึ่งบินเอาบินโชว์บินโชว์ บินโชว์ไปแล้วนะจ๊ะเอาขอบคุณที่รับชมจ้าบ๊ายบายจ้า